การเดินหน้าของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ก็เดินหน้าไปนะคะล่าสุดอดีตกกตอย่างอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรก็บอกนะคะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไงก็น่าจะอยากได้พรรคพลังประชารัฐอยู่แล้วนะคะแต่ว่าการที่คุณไผ่ลิกเนี่ยประกาศบอกว่าเดี๋ยวยกมือให้เลย
อืม ครับ อ่า
สี่สิบ เสียง คืออันเนี้ยมันไม่ใช่มติพรรคนะอย่าเพิ่งไปไว้ใจเลย
ครับ
เพราะว่าการเมืองอ่ะไม่มีของฟรีหรอกค่ะ อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตนะคะ คือบอกแบบนี้ล่ะค่ะ บอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยพรรคพลังประชารัฐนะคะเป็นเพียงการส่งตัวแทนออกมาบอกว่ายินดีโหวตให้นายกทั้ง สี่สิบ เสียง อ้างว่าเป็นการพูดคุยกันของเพื่อนสมาชิก แต่ว่าไม่ใช่มติพรรคนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปนับรวมเลยก็ได้ การประกาศดังกล่าวนั้น คุณสมชัยมองว่าเป็นการตัดหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ เพราะช่วงเช้าวันเดียวกัน มีข่าวว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทิน สสเพื่อไทยไปคุยกับรวมไทยสร้างชาติ เกือบจะตกลงกันได้แล้ว
ครับ
พรรคพลังประชารัฐก็เลยประกาศเลยว่าเดี๋ยวยกเสียงให้ทั้งพรรคเลยส่งสัญญาณไง
อ่า
ว่า พร้อมเจรจา
ครับ
อ่ะแต่ก็ไม่การันตีนะวันแล้ววันโหวตเลือกนายกจริงๆเนี่ยคือยังจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ
อ่าอาจารย์สมชัยบอกว่าสมการการจัดตั้งรัฐบาลพรรคพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีสองลุงแน่นอนไม่ว่าจะมาทั้งสองพรรคหรือพรรคใดพรรคหนึ่งเพื่อได้เสียงสนับสนุนจากสวในการโหวตเลือกนายกแล้วอาจารย์เชื่อว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องการก็คือพรรคพลังประชารัฐเพราะนอกจาก สี่สิบ สวจะนอกจาก สี่สิบ สสแล้วยังได้รับเสียงสนับสนุนจากสวสายพลเอกประวิตรมาเสริมอาจารย์สมชัยบอกว่านับนิ้วแล้ว
อืม
สวที่มาจากสายของพลเอกประวิตรเนี่ยประมาณ สี่สิบสี่ เสียงส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีข้อเรียกร้องน้อยกว่าแล้วก็มีสวสายพลเอกประยุทธ์เนี่ยสักประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเอาทั้งสองลุงเนี่ยมารวมกันก็จะได้เสียงสวส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยเหล่านี้ทำให้เพื่อไทยสามารถที่จะดีลกับสองพรรคได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือดีลกับพรรคลุงก็เลยไม่สนมวลชนที่ออกมาสนับสนุนในช่วงนี้ครับ
อืมอืม
พลังประชารัฐมีข้อเรียกร้องที่สูงกว่า นะครับในขณะที่รวมไทยสร้างชาตินั้นข้อเรียกร้องน้อยกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะอ้าแขนรับรวมไทยสร้างชาติเข้ามา ด้วยข้อเรียกร้องที่น้อยกว่าเนี่ย ก็อาจจะเป็นสิ่งซึ่งเพื่อไทยตัดสินใจได้ง่ายกว่า แต่ในขณะเดียวกันความเชื่อมั่น ว่าจะได้คะแนนจากทางสวนั้นเนี่ย ถ้าให้ผมประเมินเนี่ยผมให้น้ำหนักกับทางพลังประชารัฐมากกว่าบทบาทหน้าที่ของพลเอกประวิตรอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าเขามีอิทธิพลต่อสวมากกว่า ทุกอย่างรอสัญญาณที่ชัดเจนนะครับถ้าสัญญาณไม่ชัดเนี่ยคือสัญญาณที่อาจจะพร้อมเปลี่ยนตลอดเวลาเนี่ยเขาก็พร้อมเปลี่ยนได้ในวันสุดท้ายในการเลือกเพราะนั้นต้องบอกว่าเพื่อไทยอย่าเพิ่งมั่นใจเกินไปคุณคิดว่าคุณอยากจะได้ เสียงจากสวคุณต้องไม่อายที่จะบอกว่าจะร่วมกับสองลุง
สิ่งหนึ่งที่อาจารย์สมชัยบอกว่าเพื่อไทยอย่าเพิ่งมั่นใจจนเกินไปเพราะโอกาสที่แคนดิเดตนายกจะเปลี่ยนจากคุณเศรษฐาทวีสินเป็นคนอื่นก็มีความเป็นไปได้แต่อาจจะไม่ถึงมือพลเอกประวุฒิไอ้พลเอกประวิตรเพราะปัจจัยสำคัญคือการโหวตนายกได้มาจากเสียงสสเอ๊ะหมายความว่ายังไงคือ
อืม
หลุดจากคุณเศรษฐาทวีสินแต่ไม่ถึงบิ๊กป้อม หมายถึงว่ามาถึงพรรคที่สามเสียหนูหรือเปล่าเอาฟังเพิ่มเติมฮะ
อืม
โอกาสที่เป้าหมายของเขาคือการพลิกตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
มีฮะ มียังมีอยู่ฮะ
ยังยัง
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
พลิกไปไกลแค่ไหนคะ
คือขึ้นอยู่กับ เอ่อขึ้นอยู่กับเอ่อความ พอใจของการเล่นเกมว่า ได้มาแค่ไหนแล้วพอใจ ถ้าได้มาเท่านี้พอใจมันก็จะหยุดแค่นี้แล้วก็จบ นะก็คือสามารถที่จะได้นายกในการเลือกครั้งถัดไปได้เลยหรืออาจจะได้เป็นคนของเพื่อไทยได้เลย แต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขายังไม่พอใจกับผลลัพธ์ของเกมที่เล่น ก็จะมีเกมที่สามารถที่จะเล่นได้ก็คือทำให้การเลือกนายกนั้นเนี่ยเสียไปอีกครั้งหนึ่งได้
อืมก็แปลว่า
เออ
เอ่อครั้งต่อไปจะจะจบหรือเปล่าในการโหวตนายกฟังดูก็ยังไม่ค่อยแน่ชัด
คือกลายเป็นว่าดีลการเมืองเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนอ่ะมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ขยับได้ตลอดอ่ะดูกันรายวันเลยนะคะ
เออ ครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.